แอฟ ทักษอรเอาบ้าง โพสต์รูปครอบครัวคู่กับทิมพิธาพร้อมข้อความชวนจิ้นหนักกว่าเก่า เรียกได้ว่าทำเอาชาวโซเชียลเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่ทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ได้โพสต์ภาพคู่กับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรพร้อมกับลูกสาวของทั้งคู่นั้น ล่าสุดวันนี้ 21 พฤษภาคม แอฟ ทักษอรตอบกลับโพสต์ดังกล่าวอีกด้วยว่าเช่นกันค่ะ ดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วย เรียกได้ว่าหลังจากนั้นโซเชียลก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว ล่าสุดทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่นกันรอบสอง เมื่อทางด้านของสาวแอฟ ทักษอรได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับทิมพิธาเช่นกันโดยระบุข้อความว่า เรียกได้ว่างานนี้แม่มาแสดงความยินดีอีกครั้งกับชัยชนะประวัติศาสตร์ของพ่อ งานนี้ก็ทำเอาหลายคนฟินกันไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เชียร์คู่นี้กันมานาน อย่างไรก็ต้องติดตามทั้งคู่อาจจะเป็นเพื่อนกันเป็นไปได้ค่ะ